ยังไงคะ ดอกนี้สวยมาก คูณ 12 รัวๆไปเลย สุดปังจ้า ต้องให้มันได้แบบนี้ก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับน้องหมวยในช่องอมวยช่วยเบ็ดอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวค่ะทุกคน เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็หยุดดูหน้ากติกาเกมแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ หน้านี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ และเพื่อนๆที่ยังไม่กล้าเล่นเองนะคะ มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้องหมวยจะพาปังเองอย่าเพิ่งเสี่ยงเล่นเองนะจ๊ะ ไปกันค่ะทุกคนเริ่มต้น bet สวยๆที่ 200 กันก่อนเลยกด turbo spin นะคะ วันนี้ขอ auto spin หน่อยสัก 50 รอบอ่ะยาวไปโอ้โห combo สวยๆมายาวไปยาวไปค่ะ โอ้โห ปิดสวยๆ 1,460 กรุบๆไปเลยค่ะ spin ต่อไหมรอแล้วค่ะ 48 รอบที่เหลือยังไงคะไปกันต่อ โอ้โห โอ้โห น้องเหมียวต้องเข้าแล้วนะคะ มาหรือยังมาหรือยังโอ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้นั่งลุ้นชิวๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกด spacebar เองนะจ๊ะ ก็ลอง auto spin บ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้าง มารอชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะปังหรือเปล่าอู้หูมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะน้องเหมียวคูณ4คูณ4ไปสิคะนี้ รออีกหนึ่ง scatter เท่านั้น อุ้ยมาแล้ว free game ไวเวอร์ค่ะ อ่ะสตาร์ทไปเลยสิคะมาค่ะมาค่ะ ยังไงคะโอ้โห ตัวคูณมาก่อนเลยอันดับแรกนะคะขอ combo เน้นๆหน่อยจ้า อ่ะยังไงคะcombo รัวๆจ้า โอ้โหค่ะน้องเหมียวมาอีกนิดสิ คูณ6ไปแล้วค่ะ ตอนนี้มาค่ะ รอ combo อย่างเดียวเลยอ่ะยังไม่มานะคะ ตัวคูณมาอีกรัวๆนะคะ มายัง combo มาแล้วกับคูณ10ไปเลยน้องเหมียวอู้หูอู้หูอู้หูต้องแบบนี้นะคะ ทุกคนไปกันต่ออีก4รอบที่เหลือค่ะ ยังไงคะยังไงคะอุ้ยนี่คูณ12แล้วค่ะทุกคน ไปค่ะไปต่อค่ะไปต่ออีก2รอบเท่านั้น ยังไงคะยังไงคะ ดอกนี้สวยมากคูณ12รัวๆไปเลย สุดปังจ้า ต้องให้มันได้แบบนี้ ยาวไปยาวไปค่ะก็ big win ไปเลยสิคะ oh my god ต้องแบบนี้นะคะ mega win ไปที่ 140 ยั่วๆกับอีกหนึ่งรอบสุดท้ายยังไง ปิดท้ายสวยมากจ้า โอ้โห โอ้โห ไปให้สุดค่ะ ไปให้สุด ก็ big win ไปเลยสิคะ ต้องแบบนี้นะคะ big win 2รอบติดรัวๆไปเลย รอบสุดท้ายของเรา อ่ะ มาดู total win กันหน่อย วันนี้ปังสุดๆ ปังไปเลย ชนะไปทั้งหมด 17,720 สวยๆจ้าพี่จ๋า คุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้น้องหมวยต้องพอแค่นี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าจุกสุดๆไปเลย ขอฝากเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาใหม่นะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งช่องอมวยช่วยเบ็ดไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนว่าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆแตกกระจุยกระจายแค่ไหนสำหรับวันนี้น้องหมวยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายกันทุกคน